วันนี้เราจะทำการดูนะครับโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่นะครับจากแบรนด์ Yaber นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดพกพานะครับที่มีน้ำหนักเบามากๆเพียงแค่ 1.1 กิโลเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับมันมีระบบ digital focus นะแล้วก็ auto keystone ด้วยนั่นเองนะถือได้ว่าแจ๋วมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบ LCD นะครับมีค่าความสว่างนะครับอยู่ที่ 250 นะครับลูเมนเนาะ ANSI ลูเมนนะครับสีมันแบบสดๆนะครับ แล้วก็เสียงนี่นะไม่ต้องห่วงเลย
กาลัน กลับไปที่อิรัก เดี๋ยวนี้
ไง
ผมต้องการคนที่ไว้ใจไปที่นั่น ครับ
เล็กจิ๋วแต่แจ๋วผมมองว่ามันดูแบบมินิมอลน่ารักตะมุตะมิมากนะครับเนี่ยดีไซน์แบบ ไม่ใช่เป็นดีไซน์แบบตามตลาดทั่วๆไปนะดีไซน์ตามตลาดทั่วๆไปมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็สูงๆเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยทำออกมาแบบ ดูดิตะมุตะมิไหมน่ารักนะครับ สวัสดีครับผมอู Thai Superphone ครับวันนี้เราจะทำการดูนะครับโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่นะครับจากแบรนด์ Yaber นะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลย Yaber L1 นั่นเองเย้ โดยเจ้าแบรนด์ Yaber ตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ขายโปรเจคเตอร์ดีอันดับหนึ่งใน Amazon หรือว่าในอเมริกาเลยก็ว่าได้นะแล้วเขามาเปิดตลาดในเมืองไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยที่โปรเจคเตอร์เขามีทั้งหมดหลายรุ่นมากมายนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมจะมารีวิวเนี่ยเป็นตัวรุ่นเล็กสุดนะครับจิ๋วแต่แจ๋วสเปคจะดียังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัว Yaber L1 Projector ตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดพกพานะครับที่มีน้ำหนักเบามากๆเพียงแค่ 1.1 กิโลเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับมันมีระบบ digital focus นะแล้วก็ auto keystone ด้วยนั่นเองนะถือได้ว่าแจ๋วมากๆนะครับที่เขาใส่ฟังก์ชันนี้มาในตัวโปรเจคเตอร์ระดับราคาเริ่มต้นแบบนี้นะเรามาดูที่ตัวกล่องกันนะครับอันนี้เขาก็จะเป็นรูปร่างหน้าต่างของเขานะครับ Yaber นะครับ L1 Projector เนาะ นี่นะครับ Portable Smart Projector ด้านข้างนะครับเขาจะบอกว่าเป็นตัวระบบ Android ด้วยนะครับอันนี้เป็น Android version 9.0 นะนี่ Auto Keystone นะครับแล้วก็เป็นโฟกัสแบบ Auto ได้นะครับใช้การกดปุ่มไม่ต้องหมุนแล้วนะแล้วก็ Support ไฟล์ดูหนัง 1080p นะส่วนตัวของมันนะครับจะรองรับอยู่ที่ 720p นะครับในเรื่องของตัวเลนส์ของมันที่แท้จริงนะแต่ว่าเขาสามารถที่จะรองรับไฟล์นะครับในการที่จะเล่น 1080p ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสเปคพื้นฐานเนาะโอเค ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องนะเขาก็จะบอกนะครับว่ามีโปรเจคเตอร์นะครับมีสาย power มีสาย 3 in 1 นะครับ 3 in 1 ตัว AV เนาะแล้วก็ HDMI remote นะครับคู่มือผ้าเช็ดแล้วก็เลนส์นะครับในการปิดเนาะอันนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบ LCD นะครับมีค่าความสว่างนะครับอยู่ที่ 250 นะครับลูเมนเนาะ ANSI ลูเมนนะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ที่มีค่าความสว่างที่ค่อนข้างที่จะสูงนะถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ตัวขนาดตัวเครื่องที่มีขายอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ถือได้ว่าให้มาแบบเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นค่าแท้นะครับค่าจริงไม่ได้เป็นค่าแบบ over spec หรือว่าทำแบบเขียนสเปคมาเวอร์ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Yaber ทุกโมเดลเลยนะ ต่อมาเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามี หน้าตาแล้วก็ตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราบอกเนาะโอเค ผมเอาออกไปข้างๆนะครับ เรามาดูที่ตัวโปรเจคเตอร์กันเลยปึ้งนี่ นี่ก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ Yaber รุ่น L1 ของเรานะครับ สังเกตว่าขนาดเล็กไหมเดี๋ยวผมเทียบกับ iPhone 14 Pro Max นะครับ เนี่ย เท่านี้เองอ่ะคือมันสั้นกว่าด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมมันสั้นกว่า แล้วก็ความสูงนะครับ ก็ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งถือว่าเล็กนะฝ่ามือถ้าเทียบกับฝ่ามือ เนี่ยเราก็สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนอย่างสะดวกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักมันเบาแค่ 1.1 กิโลเท่านั้นเองนะครับนี่พกพาง่ายเนาะ โอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะก็คือเจ้าตัว Yaber เนี่ยมันเป็นโปรเจคเตอร์ที่ไม่ต้องมีพวกอะแดปเตอร์ใหญ่ๆครับใช้แค่ปลั๊กเสียบแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าแจ๋วเหมาะกับการใช้งานง่ายๆนะครับพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Yaber L1 ตัวนี้นะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาดีไซน์สีขาวแบบนี้เลย ในส่วนของด้านหน้านี้นะครับก็จะมีโลโก้ Yaber อยู่นะครับแล้วก็จะมีตัว LCD นะครับตัวนี้เป็นตัวฉายภาพนะครับเวลาที่เราใช้ทำความสะอาดเนี่ยเราก็สามารถใช้ผ้าที่เขาแถมเนี่ยเช็ดได้นะครับผมถัดมานะครับด้านบนตัวนี้ก็จะมีปุ่มนะครับเปิดปิดเครื่องตรงกลางนี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มปรับโฟกัสนะครับบวกลบนะฮะเวลาใช้ก็กดค้างได้เลยนะครับนี่ ถัดมาด้านหลังนะครับก็จะมีช่อง HDMI นะครับ ช่องหูฟัง 3.5 ช่อง AV in นะครับแล้วก็มี USB นะครับสามารถที่จะพวกโหลดไฟล์หนังไฟล์เพลงนะครับไฟล์ภาพมาไว้ได้นะครับแล้วก็นี้เป็นตัว IR Remote เนาะต่อมานะครับจะเป็นช่องเสียบสายไฟนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่มันเป็นช่องๆรูๆพวกนี้นะครับก็เป็นในส่วนของการระบายความร้อนนะครับก็จะมีด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับผมในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมียางกันลื่นนะครับสี่มุมแบบนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ฮะสำหรับการยึดขาต่างๆนะครับเป็นแบบขาเกลียวกลมๆเนาะแล้วก็หมุนแล้วก็ตั้งปรับระดับความสูงต่ำได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับของเรานะครับถือว่าเล็กสวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับวางตรงไหนก็สวยงามนะครับ หลังจากเปิดเครื่องมานะครับเราก็จะได้หน้าตาเป็นระบบแบบนี้เลยนะครับผมเราก็สามารถที่จะทำการตั้งค่านะครับอันดับแรกมานะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าตัวนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปครับการตั้งค่านะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด9เมนูนะครับ เมนูแรกเนี่ยก็คือ Wi-Fi นะครับผมเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการใส่รหัสนะครับ เข้าไปได้เลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เวลาที่เราใช้งานนะครับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เพื่อจะดูเรื่องของตัวคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาจะเป็นเมนูบลูทูธนะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานนะครับกับลำโพง soundbar ที่เรามีอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นพวกลำโพงต่างๆเนี่ยที่ต่อบลูทูธได้นะครับมันก็ทำให้เสียงนะครับออกที่ตัวลำโพงบลูทูธนะครับทำให้ได้เสียงที่ดีขึ้นกว่าตัวลำโพงโปรเจคเตอร์นั่นเองนะซึ่งก็จะเหมาะนะครับสำหรับใครที่มี home theater นะครับชุดใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานเมนูบลูทูธตัวนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการเนี่ยเรื่องของตัวการฉายภาพต่างๆนะครับ จะเป็นนะการตั้งค่าต่างๆนะครับ gyro keystone นะครับ สามารถปรับเองได้นะครับ หรือจะปรับอัตโนมัติอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับ เราก็สามารถปรับ เนี่ยปรับขึ้นลงซ้ายขวาอะไรได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่เรานะครับว่าเราต้องการแบบไหน โอเค ถัดมาจะเป็นการตั้งค่าภาษานะครับ ตัวนี้ก็รองรับภาษาไทยนะครับ อังกฤษเนี่ยเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับ นี่ผมตั้งเป็นภาษาไทยไว้อยู่แล้ว แล้วก็ตั้งค่าวันที่นะครับ อันนี้ก็นะตั้งเป็น+7ได้เลยนะครับ ประเทศไทย ส่วนตัวแอปตัวนี้นะครับ เราก็เอาไว้สำหรับการมาลบนะครับ แอปที่เราไม่ต้องการใช้นะครับ ก็เหมือนกับ Android ทั่วๆไปนะครับผม แล้วก็มีอัปเดตระบบตัวนี้อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าเราควรที่จะเข้ามาที่เมนูการอัปเดตระบบตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็เลือกการอัปเดตออนไลน์นะครับ มันจะทำให้เราสามารถอัปเดตนะครับเวอร์ชันล่าสุดได้นะครับ ก็จะใช้งาน Play Store ได้อย่างสมบูรณ์นะครับผม โอเคนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าอื่นๆนะครับ เวลาปิดเครื่องนะฮะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้มันดับภายในกี่นาทีนะครับ โอเคแล้วนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเวอร์ชันเรื่อง IMEI ปกตินะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวที่มานะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เราเลือก HDMI นะครับ AV in นะครับ USB นะฮะเราก็สามารถจะเลือกใช้งานได้เลย USB อ่านอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ รูปภาพ เสียง แล้วก็เอกสารนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเลือกอื่นๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ บอกเงื่อนไขการใช้งานนู่นนี่นั่นนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เรามาที่การใช้งานดีกว่าเนาะ หลักๆเนี่ยเราก็จะใช้งานที่หน้าแรกตัวนี้นะ ก็จะมีแอปที่เราโหลดเอาไว้นะครับ เนี่ยแล้วก็แอปที่ยังไม่ได้โหลดเนาะ หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะใช้ง่ายๆ ก็มาที่หน้าแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ จากตรงนี้ได้เลย นี่กดไป ก็จะมีแอปทั้งหมดที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปเพิ่มนะแล้วไม่อยากจะล็อกอินจาก Google Play Store ก็สามารถใช้ App Store ตัวนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นตัวที่สำหรับโหลดนะครับแอป ในตัวเครื่องของ Yaber เองนะ ไม่ใช่ Play Store หรือไม่ใช่ App Store ที่ทำ Apple อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีแอปที่เรา สามารถที่จะโหลดได้ เช่นเราอยากโหลดตัว YouTube Kids เราก็กดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ แค่นี้เองเนาะเนี่ยกดติดตั้งปุ๊บมันก็ทำการติดตั้งให้เราแล้ว หรือถ้าเกิดใครที่เอ้ยหาในนี้ไม่เจออยากจะหาอย่างอื่นนะครับ เราก็มาที่ Play Store เลยครับ เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถโหลดแอปต่างๆได้เลยนะครับ เท่าที่ตัว Android TV จะรองรับได้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแอปตัวนี้ละกัน นะ VIU เนาะ อย่างแอปนี้ครับเราสามารถที่จะติดตั้งได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่รองรับบนระบบ Android TV เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราติดตั้งไปได้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับว่าเฮ้ยมันไม่รองรับกับระบบ Android TV นะ อันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ทำออกมาให้รองรับกับทีวีอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ ใช้ได้แค่การ cast นะครับจากมือถือ ขึ้นไปยังโปรเจคเตอร์หรือจอทีวีเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ cast จอขึ้นไปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เนี่ยครับก็ใครอยากจะดาวน์โหลดนะครับแอป Netflix นะครับ Disney Hotstar อะไรพวกนี้นะครับหรือจะเป็น ASTV โอ้โหอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับก็โหลดจาก App Store ของตัวเครื่องเองหรือจะเป็น Google Play Store แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เนี่ยครับพอติดตั้งเสร็จ เปิดเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเขาบอกเลยว่าขออภัยอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับการใช้งานอันนี้ก็ปกตินะครับเราต้องทำการ cast นะครับจากตัวมือถือเข้ามาที่ระบบของเราอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะส่วนแอปอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับอันนี้เป็น TrueID TV เนาะ เนี่ยก็ดาวน์โหลดเสร็จใครมี User Password ก็ใช้งานได้นะครับ เนี่ยอันนี้ผมโหลดเอาไว้แล้ว AIS นะครับก็กดเปิดเข้าไปเราก็สามารถที่จะดูภาพนะครับดูหนังเนี่ยดูพวกทีวีออนไลน์เนี่ยได้เลย เนี่ยนะครับก็สามารถจะดูทีวีออนไลน์อย่างนี้ได้เลยนะครับผมเปิดเสียงนะ คืออยากจะโชว์พลังเสียงนะครับว่าเสียงเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับถึงจะตัวเล็กแต่ว่าเสียงดีขนาดนี้นะหรือใครมีพวกลำโพงบลูทูธนะครับเป็นแบบ soundbar หรืออะไรเงี้ยนะครับโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็น home theater ใหญ่ๆก็สามารถ ต่อบลูทูธแล้วก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อที่แอปอื่นแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็น AIS Play นะครับมันเป็นแอปดูฟรีเนาะที่ผมมองว่า ดีมากๆนะครับควรจะมีติดเครื่องเอาไว้เนาะ แล้วก็แอปยอดนิยมนะครับ Netflix ก็ใครมี User Password นะครับก็เล่นได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยก็เข้าสู่ระบบล็อกอินอะไรก็ตาม step เขาเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครใช้ตัว Disney นะครับ Hotstar ก็เหมือนกันครับกดเข้าไปก็สามารถที่จะล็อกอินนะครับผ่านเบอร์โทรศัพท์แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ดูได้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ TrueID TV ต่างๆนะครับ เนี่ยครับใครที่แบบพรีเมียร์ลีกเนาะใกล้มาแล้วเนาะคอบอลนะครับอยากจะมีชุดเคลื่อนที่เร็วนะผมใช้คำนี้นะก็ง่ายๆเลยครับออกไปที่นอกบ้านเรานะแล้วก็ไปฉายเข้ากับกำแพงบ้านเรานะสมมุติว่าเรานัดเพื่อนๆมากินหมูกระทะกันใช่ไหมเนี่ยฮะยกตัวนี้ไปนะครับ จบเลยเสร็จเลยนะครับแล้วก็ cast ตัวหน้าจอนะครับหรือว่าเราจะใช้เนี่ยฮะแอป True ID TV ตัวเนี้ยต่อก็ได้เช่นกันนะเพื่อนทำได้หมดเลย เนี่ยผมข้ามให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเกสธรรมดา
คู่ 1,229 คะแนน
เนี่ยฮะก็ดูได้
ประเภททีมรอบแรก 618
ไงโอเคไหม
ทีมรอบ 2 700
เนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่ามันโอเคมากๆนะครับตรงนี้เราก็ปิดไป โอเคประมาณนี้ คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด นะครับ จากแอป YouTube แล้วกันเนาะอันนี้ให้ดูเรื่องภาพอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะหาภาพชัดๆให้ดูเนาะ มาแล้ว เนี่ยครับเพื่อนๆคือของจริงนี่ ใช้ได้นะ ภาพสีแบบสดนะครับขนาดเขาเรียกนะเราฉายที่กำแพงเนาะไม่ได้ผ่านพวกจอของมันโดยตรงนะครับยังดีขนาดนี้นะถ้าแบบ ใครจะเอาไปฉายที่จอนะครับหรือแบบเป็นกำแพงขาวกว่านี้ผมว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่านี้เนาะแล้วก็ แสงนะครับอันนี้ก็แค่ปิดผ้าม่านเองนะครับแสงยังมีเข้ามาลำไรลำไรก็ได้สว่างแบบนี้ถือได้ว่าโอเค นี่ดูฮะโอ้โห แจ่ม บอกได้เลยนะครับแจ่มแมว ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเอาภาพนะครับจากตัวมือถือเนี่ยขึ้นนะฮะหน้าจอตัวโปรเจคเตอร์บ้างนะครับอันนี้ผมเปิดไฟนะครับในห้องนะครับแบบปกติเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าเรายังสามารถมองเห็นนะครับตัวหน้าจอนะครับโปรเจคเตอร์ได้เนี่ยครับก็ถือได้ว่าโอเคเลยคราวนี้นะครับการ cast นะครับก็จะ cast ด้วยกันทั้งหมด2แบบนะฮะก็จะมีสำหรับ iPhone ก็จะเป็น iOS Cast นะครับแล้วก็ Android จะเป็น Miracast นะครับตัวนี้มีติดมาให้อยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วเนาะโอเคเงื่อนไขเดียวคือตัวมือถือของเรานะครับต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะฮะเดี๋ยวผมจะลองกับตัว iPhone ให้ก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่แอปนะครับแล้วเปิดทิ้งไว้แบบนี้นะครับจากนั้นเพื่อนมาดูที่มือถือของเรานะเราก็กดตรงนี้เลยครับนี่ครับแล้วก็กด L1 3290 นี่นะครับเดี๋ยวผมก็ จะลองเปิดนะครับตัว YouTube นี่เราจะดูแนวตั้งแนวนอนนะครับ เสียงก็ออกตรงนู้นหมดเลยนะครับอันนี้ก็ดูแนวตั้งแนวนอนแบบนี้ได้เลย ก็เร็ว เนี่ยครับภาพก็จะเหมือนกันเด๊ะๆนะครับประมาณนี้เลย เราอยากจะดูอะไรนะ Facebook จอใหญ่ๆนะครับก็ทำได้เลยนะครับไม่ติดเนาะนี่ ขยายใหญ่ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาลองกับ Android นะครับให้ดูอีกทีนึงก็เข้ามาที่แอป Miracast นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นตัว Samsung นะครับ C4 ก็มาที่ตัว Smart View นะครับเพื่อนๆตรงนี้ Smart View แล้วก็กดนะครับ L1 เหมือนกันเริ่มตอนนี้เลย จากนั้นนะครับเราก็มาที่แอป YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดเป็น YouTube แล้วกัน เนี่ยเราก็ Search นะครับนี่เอาเป็นตัวนี้นกฮูกนกฮูกนี่แล้วก็ดูจอใหญ่ก็ทำได้แบบนี้เลยนะครับโอ้โห
Nature is one of the thousands of blessings that God has given to His creatures.
ทั้งภาพและเสียงนี่คือแบบ สุดมากนะฮะบอกเลยสุด จริงๆ
So while using and enjoying it, they should be diligent in preserving
เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะ นี่ไงใกล้เคียง
it.
ไหม
Nature means everything that the merciful
เสียงดังดีจริงๆนะฮะ <laughs> โอเคเนี่ยครับก็ประมาณนี้หรือ ผมลองเปิด เพลงให้ดูดีกว่า ลองฟังเพลงแบบตืดๆดูนะครับ ไงได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะ cast หน้าจอนะครับเข้ามาที่ตัวโปรเจคเตอร์ทำได้ง่ายตามนี้เลยหรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีสายนะครับแปลงนะครับจากมือถือไปเป็น HDMI ก็เสียบเข้าที่ตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ Yaber L1 ตัวนี้แล้วก็เอาขึ้นหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้ดูได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ครับแล้วก็มาสรุปนะครับจุดเด่นของเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ Yaber L1 นะครับเล็กจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้กันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเขานะครับผมมองว่ามันดูแบบมินิมอลน่ารักตะมุตะมิมากนะครับเนี่ยดีไซน์แบบ ไม่ใช่เป็นดีไซน์แบบตามตลาดทั่วๆไปนะดีไซน์ตามตลาดทั่วๆไปมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็สูงๆเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยทำออกมาแบบ ดูดิตะมุตะมิไหมน่ารักนะครับอันนี้เนี่ยเหมือนมันมีตานะครับมองเรามาอยู่เนาะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของตัวน้ำหนักในการพกพานะครับเหมาะกับคำว่า portable จริงๆเพราะว่าน้ำหนักเบาเพียง 1.1 กิโลที่สำคัญ เล็กแค่ฝ่ามือเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆเล็กมากถัดมานะครับก็คือเรื่องของตัวสเปค และก็การใช้งานของเขานะครับส่วนตัวเนี่ยผมเคยใช้หรือว่าเคยมีความคิดนะที่อยากจะแบบเฮ้ยเราอยากเปลี่ยนจากทีวีเป็นโปรเจคเตอร์อะแต่เปลี่ยนไม่สำเร็จสักทีหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับหนึ่งเลยคือเรื่องของลำโพงแบบถ้าแบบไม่ใช่ยี่ห้อที่แบบทำมาดีๆหรือแพงๆเนี่ยเสียงมันจะแบบเบาเบาเป็นมดเลยอะแล้วมันก็แบบทำให้เราแบบไม่เอาแล้ว ห่วยไม่ดูแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับจะเป็นเรื่องของความสว่างของตัวจอภาพหรือว่าการฉายภาพเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นตัวโปรเจคเตอร์ที่แบบไม่ได้คุณภาพเนาะแล้วแบบมาขายราคาถูกๆเนี่ยส่วนมากที่ผมเห็นนะก็จะเป็นแบบต้องห้องมืดจริงๆอ่ะถ้าเราเปิดไฟเพดานนะครับธรรมดาเนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะแต่ตัวนี้เนี่ยมันยังทำให้เรามองเห็นนะครับเห็นชัดเลยแหละแต่เรื่องของแสงสีเนี่ยมันอาจจะแบบ ไม่เท่ากับการที่เราปิดไฟให้เห็นนะครับอันนั้นก็จะแบบโอ้สีสดสวยงามมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับก็ตามราคาแล้วกันเนาะผมมองว่าตามราคาตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าทำออกมาได้คุ้มราคาใช้คำนี้ดีกว่าตัวแบรนด์ Yaber เนี่ยไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ถูกมากนะผมบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยถ้าจะทำราคาถูกใช่ไหมครับคุณสมบัติหรือคุณภาพของตัว จอของตัวเลนส์เองอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้แบบนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัวการใช้งานนะครับในการที่เราตั้งภาพนะครับอันนี้ก็คือเรากดนะครับตรงนี้นะครับในการที่จะ ตั้งค่าพวก auto focus นะครับต่างๆได้เลยนะครับถือได้ว่าง่ายไม่ต้องใช้มือหมุนแล้วนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี auto keystone นะครับอย่างที่เราบอกไปมันมีให้เราปรับข้างในอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนสามารถจะปรับ auto หรือ manual นะครับวางซ้ายขวาอะไรพวกนี้เลือกได้เลยหรือจะวางกับหัวก็มีเมนูให้เราเลือกตั้งค่าเช่นกันนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ Android นะครับเฮ้ยใครที่อยากจะโหลดแอป Netflix นะครับ Disney Hotstar หรือจะเป็น AIS TV หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีบนระบบ Android TV นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับจาก Google Play Store แล้วก็เอามาใส่ใช้งานบนเจ้าตัว Yaber L1 ตัวนี้ได้ สบายๆเลยนะก็โหลดได้หมดนะครับใช้งานได้จริงทุกแอปนะครับเพื่อนๆและสำหรับใครที่อยากได้นะครับตัวโปรเจคเตอร์นะครับดีๆแบบนี้นะครับของเจ้า Yaber L1 นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับและที่สำคัญราคาของเขานะครับบอกเลยว่าโหคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยราคาเพียง 4,990 บาทเท่านั้นนะครับได้ตัวโปรเจคเตอร์นะครับสเปคดีๆอย่างนี้ความละเอียดคมชัด 720p นะครับแถมนะครับความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 250 ลูเมนเลยนะครับถือได้ว่าเฮ้ยไม่ธรรมดานะแต่จะเรื่องของลำโพงนะครับที่ทำออกมาเนี่ยเสียงก็คือมากๆนะตัวเล็กแค่นี้เนี่ยไม่ต้องต่อลำโพงเพิ่มเลยนะเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าเราแบบกินหมูกระทะนอกบ้านก็ได้เอาข้างๆเอาแบบนอกบ้านเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันแล้วมีกำแพงอยู่ข้างบ้าน แล้วเอาตัวเนี้ยไปตั้งจากนั้นนะครับเราก็ต่อผ่านมือถือเนาะดูพวกแอป True IDTV ก็ได้จากมือถือแล้วก็เปิด cast นะครับมาที่เจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวเนี้ยเฮ้ยเราดูบอลกับเพื่อนๆจอใหญ่ได้โดยที่แบบถือแค่ตัวเนี้ยไปตัวเดียวแล้วก็ สายไฟเส้นเดียว แค่นี้เองนะครับคือไม่ต้องพกลำโพงไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับคือมันเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วที่ผมมองว่าสะดวกสบายจริงๆนะหรือแบบใครที่จะเอาไปกางเต็นท์เนาะหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยไปพักบ้านพักตากอากาศอยากจะมีกิจกรรมตอนปิ้งหมูกระทะปิ้งบาร์บีคิวกินนะครับก็เอาเจ้าตัวเนี้ยไปส่องเข้ากำแพงโอ้โหแค่นี้จบฮะถือได้ว่า ทำออกมาได้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ที่สำคัญมันเหมาะกับคำว่า portable นะครับนี่ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาพกพาง่ายจริงๆนะสำหรับเจ้าตัว Yaber L1 ตัวนี้ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครชอบคลิปแบบนี้นะครับบ๊ายบาย